โปรดเตรียมตัว และตั้งใจ คือเตรียมกายและเตรียมใจด้วยดี การปฏิบัติจิตภาวนาของเรา ที่ได้ดำเนินมาทุกวันทุกวัน เพื่อเป็นเครื่องต่อเติมส่งเสริม บุญกุศล หรือเรียกว่าบารมีให้แก่กล้า ไปตามลำดับ ถึงแม้ว่า เราปฏิบัติ เหล่านั้น จะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ให้ถือว่าเป็นธรรมดาของการ ทำงาน ไม่ว่างานใดๆจะต้องมีเครื่องขัดข้อง จะต้องอาศัยสติอาศัยปัญญาเข้าไปช่วยด้วย ถ้างานทุกอย่างเป็นของสะดวกสบาย โดยไม่มีอุปสรรคแล้ว คนเราจะไม่ต้องศึกษาหาความรู้ชั้นสูง สติปัญญาความรอบรู้ต่างๆก็จะ ไม่ได้ใช้เลย อุปสรรคเป็นส่วนให้กำลังส่วนหนึ่ง ที่จะให้เราทั้งหลายได้ใช้สติใช้ปัญญาของเราเอง จะได้ พิจารณา หาอุบายแก้ไข อุปสรรคนั้น ให้ลุล่วงไปได้ ยิ่งเราปฏิบัติธรรมะชั้นสูงชั้นละเอียดเท่าไหร่ อุปสรรคนั้นๆมันก็ค่อยสูงไปด้วยละเอียดไปด้วย ธรรมะที่เราจะต้องไปแก้อุปสรรคนั้นๆเราก็ต้องใช้อุบายที่สูงปัญญาที่สูงและสติปัญญาที่สูงให้สมดุลกันให้เสมอกัน ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ ยิ่งธรรมะที่ละเอียดเราก็ต้องใช้อุบายที่ละเอียดประคับประคอง สติและปัญญาของเรา ให้เข้าถึงสิ่งนั้นๆจึงจะสามารถที่จะถอดถอนอุปสรรค ที่เป็นเครื่องทำจิตของเราให้ขัดข้องต่อความสงบต่อความสุข ต่อความสะอาดและความหมดจด ในจิตใจของเรา เมื่อมีอุปสรรคอยู่นี้เราไม่ควรจะท้อถอย เราถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการงาน หน้าที่ของเรา คือหน้าที่ที่เราจะต้องพยายามให้ต่อเนื่องกัน เราต้องทำความ เข้าใจ ที่เราปฏิบัติ ถ้าเราต้องการปฏิบัติอบรมที่เรียกว่าสมถภาวนา คือทำจิตใจให้สงบ เราก็ต้องพยายาม ให้ถึงจุดหมายปลายทางคือความสงบที่เราต้องการ เมื่อเราต้องการจิตใจให้สงบจิตจะสงบได้นั้น จะต้องมีอารมณ์เหลือน้อยในจิตในใจของเรา อารมณ์ที่เหลือนั่นล้วนแต่อารมณ์ที่ละเอียดที่เป็นกุศล ส่วนอารมณ์ใด ที่อยากที่เป็นอกุศลก่อกวนจิตใจกัดขวางจิตใจ เราก็พยายาม หลีกเลี่ยงอารมณ์นั้นนั้น แม้แต่ความคิดนึกระลึกขึ้นมาในใจ ก็พยายามหลีกเลี่ยง อย่าให้จิตสัมปยุตยึดหน่วงเอามาเป็นอารมณ์ พยายามสละปล่อยวางนั้นนั้น ถึง มันมีอยู่แล้วในใจมันเคยปรุงเคยแต่งที่เรื่องไม่ดี เรื่องทำให้เศร้าหมองใจ ทำให้จิตใจของเราวุ่นวาย ทำให้จิตใจมัวเมาทำให้จิตใจหลง ทำลายสติทำลายความเพียรพยายามของเรา ซึ่งเป็นพลังของจิตจิตอันสำคัญยิ่งในการอบรมจิตใจให้สงบ เราก็พยายามละปล่อยวาง มันเสนอสิ่งใดมาเราก็เฉยผ่านไปผ่านไป ในทันใดนั้น เราก็พยายาม เจริญระลึกธรรมอันเป็นส่วนกุศล คือภาวนาใหม่ เราพยายามทำสติ ให้มั่นคง ทำความรู้ตัวให้ปรากฏชัด ในจิตที่เรากำลังภาวนาอยู่ เมื่อเราระลึกต่อเนื่องกันอยู่อย่างนี้ ความสงบนั่นมันปรับตัว เมื่อมันขาดจากอารมณ์ภายนอกแล้ว จิตจะปรับตัวเข้าสู่ความละเอียดเข้าสงบไปเวกตามลำดับ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็เข้าใจว่าใครก็สงบได้ไม่มีอุปสรรค ถ้าเราพยายาม ละ อารมณ์อันหยาบเสียปล่อยวางเสีย ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีปัญญา ตามที่เราเคยได้ยินมาหรือจิตใจยังไม่สว่าง ไม่มีแสงสว่างยังไม่มีอะไรปรากฏขึ้นก็ตาม ก็ถือว่าเรากำลังเดินทางยังไม่ถึงที่ ที่จะพบที่จะเห็นที่จะถึงที่จะเป็น เหมือนกับเราปลูกต้นไม้ เรากำลังปลูกกำลังบำรุงอยู่ เราปรารถนาต้องการเห็นดอกเห็นผล เราจะพยายามใดๆก็ไม่มีทางที่จะเห็นได้ เพราะอะไรเพราะต้นไม้กำลังปลูกยังไม่ถึงการควรที่จะเป็น แม้เราจะ เสาะแสวงหาในต้นนั้น จะหาตามยอดหาตามใบหาตามเปลือกจะหาตามแก่นตามกระพี้ มันก็ไม่ปรากฏ เหมือนกับต้นไม้ต้นนั้นไม่มีอะไรเสียเลย ถ้าเราไม่ใช้สติปัญญาแล้วก็จะอาจเข้าใจว่าจะปลูกทิ้งเปล่าไม่ได้ประโยชน์ เพราะไม่มีท่าทีอะไรที่จะปรากฏมีดอกมีผล เมื่อยังไม่ถึงกาล อันควรจะมี เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใจร้อนเพราะเราสังเกตต้นอื่นๆและที่อื่นเขาปลูกมันก็เป็นเช่นเดียวกันทนุบำรุงให้ดีถูกต้องแล้วถึงกาลเวลามันก็ปรากฏขึ้นมา โดยเราไม่ต้องแต่ง เป็นดอกเป็นผลขึ้นมาเองมันแก่ขึ้นมาเองมันสุกขึ้นมาเองมันหวานขึ้นมาเองโดยเราไม่ต้องทำอะไร เขาจะให้เราบำรุง รากบำรุงต้น และดูไม่ให้สิ่งมาทำอันตรายใบและยอด ให้สมบูรณ์เท่านั้น มันผลิผลออกมา นี่ส่วนที่เป็นผล ชั้นใดก็ดีการภาวนาขอให้เรา รักษาต้นคือจิตกับสติกับความรู้พยายามของเราให้ดี เพียรพยายามเถอะไม่ต้องเป็นห่วงว่าจิตของเราไม่สงบหรือไม่ได้ประโยชน์ ต้องได้แน่นอนเพราะเราทำความดี อย่างน้อย เราเห็นเราเมื่อแต่ก่อน เราไม่ได้หัดนั่ง เรานั่งเพียงแต่ห้านาทีสิบนาทีก็เจ็บปวดนั่งไม่ได้ เดี๋ยวนี้เรานั่งเป็นชั่วโมงเราก็นั่งได้ นะ อย่างน้อยจิตในกายของเรามันก็อ่อน อยู่ให้เรานั่งได้สบายไม่ก่อกวน ถ้าไม่เต็มที่ จิตใจของเราก็คอยอ่อนคอยคล่องตัว รู้จักปล่อยรู้จักวาง มีสติ ในการอยู่การเป็นไปรู้จักยับยั้งจิตใจของเรา รู้จักปล่อยวางอารมณ์ที่ไม่ดีเมื่อมากระทบถูกต้องมาสัมผัส แต่ก่อนเราเป็นคนนิสัย วุ่นวายนิสัย ไม่อดทนต่อมานิด เรารู้จักละรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวปล่อยวาง ให้สิ่งที่ เหตุร้ายกลายเป็นดีได้ให้ผ่านพ้นไปได้ ด้วยที่เราทั้งหลายได้มาอบรม เมื่อจิตใจของเราได้สงบบ้างเมื่อเราระลึกถึงความสงบแล้ว เราเกิดความดีใจและเย็นใจ ได้สติได้ปัญญาเป็นเครื่องเปรียบเทียบกับความสุขในส่วนอื่น ที่เราเคยได้รับมาก่อนจากอมิตรจากวัตถุต่างๆเมื่อเราเปรียบเทียบแล้วความสุขทางสงบทางจิตใจนี่เป็นความสุขที่ผ่องใสสะอาดหมดจด เราก็เชื่อมั่นในจิตใจของเราว่าถ้าหากว่าเรามีกำลังสติดี ฝึกฝนสติได้ดีฝึกฝนสมาธิได้ดีแล้ว ความสุข อันสงบเยือกเย็นนั้น จะต้องเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ได้ดีแน่นอน ความสุขอันเป็นสมบัติของใจเนี่ยเป็นความสุขที่สำคัญมาก ความดีทุกประเภทไม่ว่าทางโลกทางธรรมจะเป็นสมบัติของใจแล้ว เป็นความดีที่เราใช้เท่าไหร่ไม่บกพร่อง ไม่ขาดเขินยิ่งสมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นความดีที่เป็นสมบัติของใจเป็นสิ่งที่มั่นคงถาวร บัณฑิตทั้งหลายจึงเสียสละสมบัติภายนอก อันเป็นความสุขประโยชน์เล็กน้อยมาต้องการสมบัติภายใน จิตใจเป็นสมบัติอันสำคัญยิ่ง สมบัติภายใน คือสติและปัญญา ที่จะมีความสามารถ ทำสิ่งที่เราต้องการให้บรรลุถึงซึ่งความสำเร็จ จะเป็น กิจกรรมทางโลก ก็ตาม จะเป็นกิจกรรมทางธรรมก็ตาม ถ้าจิตมีกำลังได้ฝึกฝนดีแล้ว จิตสามารถจะใช้ความดีสติปัญญาของเราเอง คุ้มครองรักษาเราให้มีความสุขความเจริญ ด้วยความสามารถอันนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ก็เป็นผู้หนึ่งในการที่อบรมจิต ฝึกฝนมาก่อนใครๆทั้งหมด พระองค์ไม่ลดละในการฝึกฝนอบรมจิตเลย สิ่งใดที่จะ เป็นประโยชน์ ความสงบ ความไม่มีเวรไม่มีภัย พระองค์จะต้องทุ่มเท กำลัง กายและกำลังใจเพื่อความสงบ เพื่อความสุข ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะมีเครื่องขัดขวางอย่างไร พระองค์ก็ทำด้วยความเพียรพยายาม พระองค์เชื่อมั่นว่าความพยายามของพระองค์จะต้องบรรลุถึง ซึ่งความสำเร็จในวันใดวันหนึ่ง เพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์ได้ถึงซึ่งความสำเร็จแล้ว พระองค์ทบทวนความสำเร็จของพระองค์นั้นล้วนเกิดขึ้นจาก ความเพียรพยายามของพระองค์ โดยใช้สติใช้ปัญญาที่ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังมา ประกอบ เป็นกิจกรรม กระทำ ด้วยความพอใจ จนได้บรรลุถึงซึ่งความสำเร็จ ได้ความสุขอันยอดเยี่ยม ไม่มีความทุกข์อันเจือปน ที่พระองค์ตะเกียกตะกายมา แล้วพระองค์สั่งสอนสาวก อุบาสกอุบาสิกา ให้บังเกิดศรัทธาแล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม ด้วยความเพียรนั้นๆแล้วก็ได้รับผล สมควรแก่การปฏิบัติที่เป็นน่าอัศจรรย์ เกิดความเชื่อมั่น พยายามปฏิบัติยิ่งขึ้นไป ก็ได้บรรลุถึงซึ่งความสงบสุขอันถาวร เป็นผลดีติดต่อเนื่องกันมาไม่เคยขาด เป็นเวลายาวนานจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบัน นี้ความดี ก็ยังมีอยู่ อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เมื่อเราศึกษาให้เต็มที่ถูกต้อง แล้วความดีนั้นจะต้องผลิตผลออกมาสู่จิตใจของเราให้ได้สัมผัส ได้ประสบพบเห็นในตัวของเราเอง ธรรมที่เราสามารถ รู้เห็นได้ด้วยตนเองนี่แหละ จึงเป็นสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้ดีแล้วหรือทรงแสดงไว้ดีแล้ว เพราะผู้ปฏิบัติ จะพึงเห็นได้โดยตนเอง ไม่ใช่เชื่อแต่ตามเขาโดยส่วนเดียวหรือ เชื่อตามพระพุทธเจ้าหรือพระองค์ชวนเชื่ออย่างเดียว ธรรมของพระองค์นั้น สอนให้เราทั้งหลาย มีจักษุคือดวงตา สว่างไสวในตัวของเราเองไม่อาศัยแต่ดวงตาจักษุคือญาณ ของพระองค์ ส่วนเดียว เหมือนกับลัทธิอื่น เพียงแต่เชื่อตามอ้อนวอนให้ ผู้ที่ เป็นเจ้าลัทธิเจ้าศักดิ์สิทธิ์นั้นมาช่วยเหลือ เราไม่มีโอกาสที่จะช่วยเหลือเราโดยตรง คำสอนเหล่านั้นพระองค์ไม่จัดว่าเป็นสวากขาโต ส่วนจัดในเข้าในเป็นสวากขาโตนั่นจะต้องเป็นสันทิฏฐิโก เป็นอากาลิโก ไม่ต้องประกอบไปด้วย กาลเวลา คำว่าไม่ประกอบด้วยกาลเวลานั่น เป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าเมื่อเราทำเต็มรอบแล้วเต็ม มันเที่ยงแท้ไม่ไปทางอื่นเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นเพราะมันได้แล้วตั้งแต่อยู่เป็นมนุษย์โลก เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้พระนิพพานเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เมื่อพระองค์ละกิเลสได้สิ้นแล้วกิเลสมันดับแล้ว พระนิพพานก็ปรากฏขึ้นชัดในจิตใจของพระองค์ ในเวลานั้นทันทีไม่รอการไม่รอเวลา ส่วนสาวกส่วนสาวกของพระองค์ ผู้มีความเชื่อความเลื่อมใสได้ยินได้ฟังแล้ว เมื่อปฏิบัติ ถูกต้อง ให้สมบูรณ์เต็มเปี่ยมรอบ ก็ย่อม ถึงคราว ก็ย่อม บรรลุในทันใดทันที เท่าที่สติปัญญาที่สมบูรณ์บริบูรณ์อริยมรรคบังเกิดขึ้นแล้ว ตัดกิเลสได้ขาดสิ้น บริสุทธิ์หมดจดเมื่อไหร่ความผ่องใสของจิตใจ อันมั่นคงถาวรก็ปรากฏขึ้นในเวลานั้นทันที ไม่ต้องรอ เป็นอย่างนี้อยู่เสมอตามลำดับจึงเรียกว่าอากาลิโก ไม่ต้องรอเมื่อปรากฏแล้วไม่ต้องเข้าคิวไม่ต้อง นี่ต่างคนต่างถึงแล้วก็ได้พร้อมกันก็ได้ในขณะเดียวกันก็ได้ ไม่ต้องเรียงเรียงคิวกันนะคนนั้นจะต้องไปก่อนคนนี้จะต้องได้ทีหลัง แล้วแต่กำลังของบุคคลผู้ใด ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้เมื่อไหร่ จะมีสักหมื่นแสนคนหรือทั้งล้านทั้งโกฏิคนก็จะพร้อมกัน คราวเดียวกันก็ได้ไม่ต้องรอคิวกันไม่ต้องรอการเวลา จึงได้เรียกอากาลิโก โอปัญญายโก ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้นาม ว่าสวากขาโตก็เพราะเป็นธรรมที่โอปัญญายโกควรน้อมเข้ามาใส่จิตใส่ใจ เป็นอุบายให้เกิดปัญญาแม้แต่อยู่มีอยู่ภายนอก ในส่วนที่เป็นความจริงทั้งทุกข์ทั้งสมุทัยทั้งนิโรธทั้งมรรคจากภายนอกเราน้อมมาสู่จิตใจของเราแล้วแก้ไขตัวของเราให้สำเร็จ เป็นไปตามได้ เรียกว่าโอปนายโก ควรน้อมเข้ามาใส่ใจ ผู้มีสติดีมีปัญญาดีแล้ว เห็นสิ่งภายนอกเกิดความสลดสังเวชน้อมเข้ามาถึงใจแล้วก็สามารถเกิดความเบื่อหน่าย ในสิ่งที่ เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด สามารถให้สงบระงับดับทุกข์ได้ถึงซึ่งความสงบปรากฏขึ้น ในจิตใจได้นี่เพราะน้อมจิตน้อมใจเข้าสู่ธรรมหรือน้อม น้อมธรรมเข้ามาสู่จิต แล้วมาอบรมจิตให้ได้สัมผัสสัมพันธ์กับธรรมนั้นนั้นให้ได้ สำเร็จ ตามกำลังความสามารถเท่าที่ควร เอหิปัสสิโก ควรร้องเรียกมาดู เมื่อเราได้รู้ได้เห็นได้เป็นแล้วก็สามารถที่จะ เข้ามาดูได้ ชี้แจงแสดงบอกคนอื่นให้รู้ให้เห็นได้โดยได้ ให้เขามีปัญญาให้เขามีสติให้เขารู้ตามเห็นตามได้ เรียกร้องเรียกคนอื่นปฏิบัติได้ เอาตัวเองเป็นตัวอย่างเยี่ยงอย่าง อย่างกล้าหาญองอาจ ผู้ที่ ได้เห็น ได้ยินได้ฟังได้ดูตั้งใจปฏิบัติตามก็ได้เห็นไปจากสำเร็จประโยชน์ พระพุทธศาสนาเพราะอาศัยพระธรรมสวากขาโตภควตาธัมโมที่พระองค์ได้กล่าวดีแล้ว ลองเรียกคนอื่นมาดูมารู้มาเห็นมาประพฤติปฏิบัติด้วยกันแล้วก็ได้สำเร็จได้ถึงความสุขสืบเนื่องกันมา พระพุทธศาสนาจึง แผ่กว้างออกไปยาวนานทั่วโลกจนถึงปัจจุบันเพราะหลักธรรมอันนี้ วิญญูชน พึงรู้ได้เฉพาะตน เวทิตโพวินยูหิติ วินยูชนรู้ได้ เมื่อใครได้พบก็รู้เฉพาะคนนั้น คนอื่นที่ไม่ได้พบไม่ได้ประพฤติปฏิบัติรู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องปฏิบัติด้วยตนเอง เหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์ได้บรรลุ มรรคผลนิพพานเราไม่ได้ปฏิบัติเราก็ไม่ได้บรรลุตายแล้วตายอีกเกิดแล้วเกิดอีกฟังแล้วฟังอีก เราก็ไม่ได้บรรลุถ้าเราปฏิบัติไม่ถึง ไม่ถูกไม่ตรง ไม่มีกำลังเพียงพอที่จะได้จะถึง แทนใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเราเองเราต้องปฏิบัติเราเองครูบาอาจารย์ก็เพียงแต่ชี้แจงแสดงให้เราได้ยินได้ฟังเท่านั้น การสำเร็จการบรรลุนั่นจะต้องปัจจัตตังเฉพาะตน การรู้ก็เฉพาะตนการบรรลุก็เฉพาะตน จะเป็นของทั่วไปไม่ได้เหมือนกับเรารับประทานอาหาร ใครจะรับประทานแทนใครไม่ได้ ทุกคนจะต้องบริโภคด้วยตนเอง มีกำลังเรี่ยวแรงด้วยตนเอง อาศัยตนของตน ชั้นใดสวากขาโตพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงดีแล้วก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระธรรมจึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศความจริงอย่างนี้จึงเป็นธรรมที่มั่นคงเป็นสวากขาตธรรมที่มั่นคงด้วยดีด้วย ที่ คนทั้งหลายสามารถตรองตามรู้ตามปฏิบัติตามให้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นได้ประจักษ์ด้วยตนเอง พระธรรมจึงมีประโยชน์เป็นสวากขาโตรับรองสืบเนื่องกันมา ถ้าเราทั้งหลายปฏิบัติได้ปฏิบัติถึง เราก็จะต้องรับรองสวากขาตธรรมอย่างนั้นว่าเป็นธรรมที่อัศจรรย์ เป็นธรรมประกอบไปด้วยประโยชน์ การเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าการบังเกิดขึ้นแห่งพระธรรมบังบังเกิดขึ้นแห่งพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนั้นเป็นบังเกิดขึ้นเพื่อเกื้อกูลเพื่อประโยชน์แก่เราและประโยชน์แก่สัตว์โลก อันสำคัญยิ่ง เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายควรผูกความเลื่อมใสยึดมั่นในการประพฤติปฏิบัติที่เรากำลังทำอยู่นี้ ให้เชื่อมั่น ไม่เสียที่ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ขอสละลงทุนไม่ไม่ต้องเสียใจเดือดร้อนในภายหลัง นับแต่เราจะได้ความสมหวัง จะได้รับความเอิบอิ่มใจ ขอให้เราทั้งหลายตั้งใจ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดใจกำหนดปฏิบัติรักษาจิตใจของเรา ในส่วนสงบให้ได้ความสุขละเอียดไปตามลำดับ ดังบรรยายมาสมควรแก่เวลา ยุติแต่เพียงเท่านี้หลังจากนี้ให้ภาวนา ต่อไปอีก สมควรแก่เวลาแล้วจึงค่อยเลิกพร้อมกัน